กราบสวัสดีครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตโปรเจกต์สร้างห้องทำงานในฝันด้วยตัวเองนะครับว่าผมทำไปถึงไหนแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการขุดหลุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมด 6 หลุมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ผมได้บอกว่าผมจะขุดหลุมอยู่ที่ 80 คูณ 80 นะครับแต่ว่าขุดไปขุดมามันขุดง่ายนะครับผมใช้สว่านช่วยในการขุดก็เลยขุดเป็น 1 เมตรคูณ 1 เมตรนะครับแล้วก็ลึกลงไปอยู่ที่ 70 เซนติเมตรแล้วก็จะมาตอบคำถามของเพื่อนๆด้วยนะครับที่ถามว่าเราจะเสียเวลาตีผังดึงเอ็นทำไมนะครับขุดไปก็จบแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการตีผังดึงเอ็นเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนในการสร้างบ้านเนี่ยเขาต้องเริ่มจากการตีผังดึงเอ็นกันอยู่แล้วครับ ประโยชน์ของเส้นเอ็นอันดับแรกเลยนะครับ เราจะได้จุดตัดของเส้นเอ็นตรงนี้มานะครับตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางของเสาที่เราจะตั้งนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะวัดจากจุดตัดตรงนี้ออกมาซ้ายขวานะครับเพื่อหาระยะในการขุดหลุมโดยให้เสาเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางของหลุมแบบนี้ครับแล้วก็ในอนาคตนะครับเราก็สามารถขยับเส้นเอ็นออกมาตามขนาดหน้ากว้างของเสาที่เราจะตั้งนะครับเพื่อให้เสาทุกต้นเนี่ยได้ฉากได้เหลี่ยมกันทุกต้นเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าการสร้างบ้านเนี่ยเราไม่ได้ตีกรอบแค่1เมตรคูณ1เมตรนะครับบ้านเนี่ยมันมีความกว้างมากๆนะครับอย่างอันนี้เนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่7เมตร40นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราผิดเพี้ยนจากเสาต้นแรกเนี่ยประมาณสัก1เซนนะครับเสาต้นที่3เนี่ยอาจจะออกไปประมาณสัก5-6เซนได้เลยนะครับด้วยความยาวระดับนี้นะครับการผิดเพี้ยนก็จะมากกว่าครับแล้วก็ตัวผังเองนะครับเราก็ได้ทำการถ่ายระดับเอาไว้แล้วนะครับซึ่งการถ่ายระดับเนี่ยเราจะถ่ายให้เท่ากันทั้งหมด4มุมนะครับผมได้ตั้งผังเอาไว้4มุมก็คือระดับของผังเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยซึ่งพื้นที่ของผมเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับฝั่งนู้นจะเตี้ยกว่าฝั่งนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่ายระดับเอาไว้นะครับเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะต้องขุดหลุมลงไปลึกเท่าไหร่นะครับเสาเราจะต้องสูงเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดเราอ้างอิงจากพื้นดินเนี่ยจะไม่ได้เลยครับอาจจะยกตัวอย่างจากหลุมนี้นะครับอันนี้หลุมแรกนะ ถ้าผมวัดจากก้นหลุมนะครับขึ้นมาอยู่ที่ปากหลุมนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก80เซนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมวัดจากก้นหลุมขึ้นมาหาเอ็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก1เมตร11เซนนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูหลุมทางนู้นนะครับเป็นหลุมที่เตี้ยที่สุด คือฝั่งนี้ดินของผมเนี่ยจะเตี้ยสุดนะครับก็คือมันเป็นทางลาดเอียงลงมานะครับตรงนี้เป็นชายที่นะ ถ้าดูด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วนะครับว่าหลุมนี้จะดูตื้นกว่านะครับ ถ้าผมวัดจากปากหลุมนะครับ ไปก้นหลุมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ60เซนนะครับแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ20เซนเนี่ยเยอะนะแล้วก็ ถ้าเกิดผมวัดจากก้นหลุม มาหาเอ็นนะครับจะอยู่ที่1เมตร11เซนเหมือนกันนะครับคือเราจะไม่อ้างอิงจากพื้นดินนะครับเพราะว่าพื้นดินเนี่ยมันไม่ได้ระดับกันอยู่แล้วนะครับเวลาเราขุดเนี่ยเราจะอ้างอิงจากเส้นเอ็นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราถ่ายระดับน้ำไว้อยู่แล้วก็เลยจะมีขนาดที่เท่ากันถ้าเราวัดจากตรงนี้ลงไปถึงก้นหลุมได้อยู่ที่1เมตร11เซนเท่ากับว่าหลุมนี้จะมีความลึกเท่ากับหลุมแรกนะครับตรงนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีการเทคานคอดินกันอยู่แล้วนะครับตัวเส้นเอ็นที่เราดึงเอาไว้เนี่ยจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมรอบทั้งพื้นที่ของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ฉากกันด้วยนะครับเราสามารถใช้ตัวเส้นเอ็นเนี่ยเป็นตัวอ้างอิงได้เลยนะครับว่าเราจะเทคานคอดินเนี่ยให้ตามแนวเอ็นนะครับคานคอดินของเราจะได้ตรงกันทั้งหมดครับแล้วเราก็สามารถวัดระยะได้นะครับจากเส้นเอ็นว่าเราต้องการคานคอดินกว้างแค่ไหนนะครับลึกแค่ไหนก็สามารถวัดได้จากตัวเอ็นตัวนี้เลยครับ คือเส้นเอ็นเนี่ยจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็อยู่กับเราไปอีกพักนึงเลยนะครับซึ่งผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเวลาตีผังดึงเอ็นนะครับก็พยายามที่จะทำผังให้แข็งแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวผังที่เราทำเอาไว้เนี่ยจะต้องอยู่กับเราไปจนกว่าฐานรากจะเสร็จนะครับขึ้นโครงแล้วอะไรแล้วนะครับเราถึงจะเริ่มรื้อตัวผังนี้ออกนั่นเองครับแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดเลเซอร์มันเป๊ะขนาดนั้นทำไมถึงไม่ใช้เลเซอร์ให้จบๆไปเลยทีเดียวนะครับคือตอนที่ผมถ่ายระดับน้ำตอนนั้นเนี่ยมันคือตอนกลางวันนะครับแสงจ้ามากๆเลเซอร์เดี๋ยวจะใช้งานไม่ได้ถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้เลเซอร์จะรู้ดีนะครับถ้าเกิดแสงจ้าๆเลเซอร์มันจะมองไม่เห็นครับผมก็เลยต้องใช้เป็นสายยางน้ำในการถ่ายระดับทั้งหมดนะครับถึงแม้ว่าตัวเลเซอร์เนี่ยจะใช้งานง่ายก็จริงนะครับใช้งานคนเดียวได้สะดวกก็จริงครับแต่ว่าตัวเลเซอร์เองเนี่ยก็จะมีค่าการผิดเพี้ยนตามที่บริษัทเขากำหนดเอาไว้อยู่แล้วนะครับแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างประมาณสัก10 เมตรต่อ1มิล10 เมตรต่อ2มิลอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าผมตั้งเลเซอร์ไว้มุมนี้นะครับตรวจสอบตรงนี้โอเคได้ฉากได้มุมกันทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูมุมนู้นนะครับอาจจะไม่ได้กันก็ได้นะครับเพราะว่าระยะมันห่างกันออกไปอีกไกลเลยนะครับถ้าเกิดระยะนี้มัน7เมตรนะครับระยะทะแยงมุมเนี่ยน่าจะประมาณ 8-9 เมตรนะครับโอกาสที่จะผิดเพี้ยนมันก็สูงนั่นเองนะครับการใช้เลเซอร์ที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมใช้เนี่ยก็คือพอเราวัดมุมนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องย้ายเลเซอร์ไปที่มุมนู้นนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับว่ามุมนี้กับมุมนู้นเนี่ยได้กันหรือเปล่านะครับพอได้กันแล้วเนี่ยเราก็ย้ายจากมุมนู้นไปหาอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อตรวจสอบทั้ง2มุมนี้นะครับว่าได้กันหรือเปล่านะครับมุมนู้นนะครับมามุมนี้จนกว่าจะกลับมาที่มุมเดิมที่เราได้ตั้งเลเซอร์เอาไว้นะครับทุกมุมเนี่ยจะต้องได้ฉากกันแบบนี้ถึงจะโอเคใช้งานได้ครับจะอาศัยว่าตั้งตรงกึ่งกลางหรือว่ามุมใดมุมหนึ่งนะครับแล้วก็จะให้ทุกมุมเนี่ยได้ฉากกันทั้งหมดแบบนี้เป็นไปได้ยากครับโดยที่เครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับเราจะต้องรู้จักเครื่องมือของเราก่อนนะครับแล้วก็ใช้งานเครื่องมือของเรายังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับตัวเครื่องมือเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อให้เราใช้งานกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใช้งานไม่ได้เขาไม่ทำออกมาหรอกครับและถ้าเกิดว่าเราใช้งานเครื่องมือของเราให้มีประสิทธิภาพสูงสุดผมบอกได้เลยครับช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแน่นอนครับและใน EP นี้นะครับผมก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าโปรเจกต์สร้างห้องทำงานในฝันด้วยตัวเองเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม EP ต่อไปเนี่ยรอรับชมเร็วๆนี้ได้เลยครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยครับสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ